โอ้ม่วนหลายเนาะ การแห่ผ้าป่า เอ้าขณะนี้เฮาสิซื้อหยังปีเตอร์
ซื้ออ่าวอเตอร์เมลอนหรือว่าหมากโม่อยู่ตลาด ชาวฟันบ่แม่นชาวชี่
<laughs>
ได้แล้วข้าวจี่ปาเต้ แซ่บอีหลี
ได้
ข้าจะเว้าบ่ลงไปจักเทื่อ บ่ลงไปก็ได้แม่ค้าบริการเต็มที่
สิงัดตู้บ่
บ่บ่แม่น
เอากะสบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีปีเตอร์
โดย
กะ โดยภายในคลิปนี้กะเฮาสิไปไสนะปีเตอร์
ไปบ้านภูหมากแหน่งเนาะไปแห่ผ้าป่า
เออ แม่กะตอนนี้เพิ่นก็กำลังรอท่าเนาะก็จะมารวมกัน แล้วก็เพื่อที่จะออกไปเป็นขบวนเนาะไปทอดผ้าป่า กะภาพบรรยากาศจะเป็นแบบใดกะ ไปติดตามรับชมกันเนาะท่านผู้ชมก็โอเค <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง จัดแจงกันขึ้นรถเนาะ เพื่อที่จะเตรียมเตรียมออกเดินทาง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมที่จะ ออกเนาะท่านผู้ชม ก็ มีประมาณนี้เนาะ อยู่ที่วัด โพสีเจริญธรรมบ้านของเราเตรียมที่จะออกเดินทางไป สู่วัดภูหมากแหน่งเนาะปีเตอร์เอาขึ้นเลย
แมน โอเค
ปูปูติซะ อ๋อตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วเนาะถึงรถ
แมน
Ford Raptor
ฟอร์ดแรปเตอร์เรา
สาดแบตก็ได้นะ
อ๋อกูมีสายเลยเนี่ย
พร้อมจะ ผจญภัย
ไปอันเสียบ
โอเคตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่ภูหมากแหน่ง พร้อมกับเบียร์สามลัง ที่ตั้งเชิญเทินอยู่คุณจะไขกินได้ทุกเมื่อเลยนะคุณแตน ตอนนี้ใกล้จะออกเดินทางแล้ว
คุณเห็นเบียร์แล้วคุณรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเออ อยากแต่ว่าอดเอา เอา
โอเคครับ อ่าตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดแล้วนะท่านผู้ชมเฮาก็ มาก็บ่ทันเนาะเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็กำลังที่จะแห่เนาะอ่าก็ได้ เบิ่งฮอบเนาะอ่าเพิ่นจะแห่อยู่สามฮอบเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลย เก็บไว้ปวดหาแก้ว เก็บไป วัดเพิ่นก็อยาก แคบๆหน่อยหนึงนะท่านผู้ชมก็มาหลายบ้านเนาะมารวมกันก็เนาะมา ทอดผ้าป่าเนาะเพิ่นเอิ้น หรือว่าแถวบ้านเราก็เอิ้นทอดต้นเนาะ โอ้ม่วนหลายเนาะ การแห่ผ้าป่า ในมื้อนี้ อยู่ที่วัดภูหมากแหน่งเนาะ ครับซับซับ เก็บแล้วไหมได้จักอันละ เก็บเลย ห้าร้อยกีบ โอ้กระเจ้าเก็บปวดห้าแก้วเนาะเป็นตะมวนนำกระเจ้า ตอนนี้ได้จังหอบแล้วปีเตอร์
จังหวะยังหมูเลยเข้ามาของแกนี่
ได้สองหอบเนาะอันนี้เป็นเป็นหอบที่สอง โอ้ไอจัว โอ้วิวธรรมชาติเนาะงามหลาย โอ้ ส่วนหลายสิมาบ่ทัน
บ่ท่ากันแน่นะ
หอม
A few moments later.
อ่าก็โอเคเนาะก็การแห่เพิ่นก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นอารามหรือว่าศาลาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเพื่อจะจะเตรียมที่จะถวายเนาะก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวปีเตอร์กำลังมาเอาน้ำหวานเนาะน้ำอ้อยอหย่างเนาะเออตู้น้ำอ้อยบ่อันนี้มีหยังปีเตอร์
บ่
น้ำอ้อย น้ำอ้อยบ่เออขอบใจครับ เป็นโรงทานเนาะ
แซ่บอีหลี
เป็นจังได
แซ่บ
อ่าโอเคบัดนี้จากตูดน้ำอ้อยแล้วก็มา ตูดซานมต่อเนาะให้ปีเตอร์เข้าไป โอ้ก็มีโรงทานหลายอย่างเนาะก็มีอาหารการกิน แล้วก็เป็นเครื่องดื่มเนาะเป็นน้ำหรือว่าเอ่อเครื่องดื่มต่างๆเนาะก็มีฟังพุ่นก็มีข้าวปุ้นเนาะก็มีหลายเบิ่งภาพบรรยากาศโอ้งามเลยอ่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังต่อยอดเนาะท่านผู้ชมเฮาก็มาฝากฝากเนาะฝากให้แม่เอาขึ้นไปแต่ว่าเฮาขึ้นไปบ่ได้เนาะเนื่องจากคนหลายซะเหลือเกินก็ฝากเพิ่นขึ้นไปเนาะภาษาอังกฤษแม่งล้างมือ <laughs> รู้เลยเออตอนนี้ก็อ๋อตอนนี้เขาก็ล้างมือเนาะเพื่อจะเตรียมไปกิน ไปกินอาหารเที่ยงเนาะไปปีเตอร์ ตอนนี้ผู้คนหรือว่าแขกที่มาร่วมทำบุญก็กำลังรับประทานอาหารเที่ยงเนาะ เข้าสามัคคี เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป
A few moments later.
เอาลูกอ่ะก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเนาะแต่เวลา สองโมงเก้านาทีหรือว่า สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีนะครับผู้ชมก็เป็นยังไงเนาะภาพบรรยากาศการ ทอดผ้าป่าเนาะหรือว่าเฮ เฮาก็ว่าจะเปิดคลิปอยู่ที่ แคมป์วัด อันภูหมากแหน่งเนาะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ ไม่ผิดพลาดก็ ก็ขออภัยเนาะ เป็นความผิดพลาดของเราเองที่ไม่ได้เช็คเนาะ ก็โอเคบัดนี้เป็นอะไรปีเตอร์
ก็โอเค ม่วนม่วน
รู้สึกยังไงมา
รู้สึกวินหัวหน่อยนึงเนาะ ว่า
เพราะว่ามันไกลเนาะ
แม่นแล้ว วินหัว แต่ว่าม่วนอยู่อยู่วัดกับม่วนอยู่บ้านขึ้นรถแล้วบ่ม่วนปานใด ชาชี
สบายดี สบายดี
อันนี้ก็ไทยบ้านเฮาเนาะ
สบายดี
เออ เฮามาแต่ไสก็
มาแต่ภูหมากแหน่ง
เออ อ่าทอดผ้าป่าเนาะ
เออไปทอดผ้าป่า
แล้วก็มาแวะซื้อเครื่อง อ่าเดี๋ยวอันนี้ เขาเส้นอย่างนี้ปีเตอร์สิงัดตู้บ่
บ่บ่
ว่าอะไร อันนี้เป็นมูลนิธิเนาะเขาก็ช่วยเหลือมัน
โอ้เงินเยอะแยะเลย
มาแล้วไม่หมดไม่ได้
เอ้าขนาดนี้เฮาสิซื้อหยังปีเตอร์
ซื้ออ่าวอเตอร์เมลอนหรือว่าหมากโม่อยู่ตลาด
เออ
ทางแบงหลักเศร้าหน่วยเศร้าพันสิบพันก็มีหมดเลือกเอาเลย
หลายขนาดเนาะ
แม่นแล้วกล้องจุดพูนอยู่กล้องเอเล่อยู่ นี่หน่วยสิบพันมาแล้วนี่
เออ
โอ้บ่าวเขาคือหน่วยใหญ่ๆ
ๆเนาะ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงผมไม่ไปเลือกโอเค โดย
เศร้าพันเนาะ ข่อยนึกว่าเศร้าซี
ชาวพันผมเป็นชาวชี
ตัวนี้เขาก็มาฮอดร้านเขาอย่างนั้นปีเตอร์ร้านอย่างนั้น
ร้านอ่า ร้านสบายดีข้าวจี่แซ่บเนาะทางแดงหลักสาว
ก็สิลงไปซื้อเนาะมัน
แม่นสิลงไปซื้อข้าวจี่ชาวชี
โอ้โหละโอ้จะก้อนสองก้อน
แม่นจะก้อนสองก้อนนี่นะ
ตาย
ข้าจะเว้าบ่ลงไปจักเทื่อ บ่ลงไปก็ได้แม่ค้าบริการเต็มที่ เขาไม่สนใจกับเราเราเขาขายเครื่อง
เอาอีกถุงนึงพ่ออยู่ที่หา
ได้แล้วข้าวจี่ปาเต้แซ่บอีหลี
ก้อนอะไรก็
เบิ่งแม่ค้าก็ฮู้ว่าแซ่บส่ำใด
เป็นเงินบาทเท่าไหร่
ก้อนอ่า ซาวสามสิบบาท
เงินบาทเนาะ
เงินเงินเงินกีบละสิบห้าพัน
สิบห้าฟันเนาะ
เงินบาทละซาวบาทกับสิบพัน
โอเคเจ้าบ่ขึ้นรถบ่
โอ้บ่
<laughs> จริง
สิย่างเมื่อ
ยัง เราก็รอรถออกใช่ไหมปีเตอร์
ใช่รอรถออกจากทางแบงหลักสาวเพื่อจะกลับอ่ากรุงโรมของเรา
ใช่แต่ว่านั่นใคร
นั่นคือไอ้หนุ่มตั๊กแตนที่ไขประตูออกมา
<laughs>
เขาไม่นั่งแล้ว
เขาจะลงไปอะไร
ท้ายเนี่ย
เขาจะลงไปอะไร
เขาจะลงไปซื้ออาบาเก็ตหรือว่าข้าวจี่กับแม่ค้า แต่ดัน
<laughs>
แม่ค้าก็ยุ่งเหยิงอยู่ ลูกค้าเยอะเหลือเกิน
เขา เขาก็ได้แต่คอยเกอร์
ใช่เขาก็ได้ก็จับข้าวจี่ไปข้าวจี่มา
มันท่าไปช่าง
เห็นนางทานข้าวจี่ก็ยังอีก
โอ้ยชื่อปฏิ
มันนี่ต้องซื้อแล้วซื้อ
นั่นละพาเขาซื้อ
ว่าลูกค้าก็เยอะเหลือเกิน
ได้แม่ค้าคนเดียวแม่ค้าหมวกแดงคนนั้น
เราว่าจะปิดคลิปแต่ว่ามาวกวนที่ร้านข้าวจี <laughs> ต้องได้จำเป็นได้พากหรือว่าบรรยาย
ใช่ เป็นบักพระหรือว่าเป็นบักจอตับอยู่ที่นี่โดนเติบ ผู้คนก็มองเราว่าสองคนนั้นมันทำอะไรปีบ้าหรือเปล่า
บ้ามาจากไหน
ใช่ คนไทยหลงโคกมาจากไหนเขาก็สิว่าหรอวะ
แต่พวกเราก็ไม่สนใจเพราะว่า
ใช่
มันเป็นสไตล์ของพวกเรา
เราก็หน้าด้านถ่ายถ่ายไปอีกเหมือนเดิม เหมือนคนเมาอะไรอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวเห็นยิ่ง
โอเค